ราคาผักวันนี้ปลูกผักขายเค็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่10ตุลาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้25บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำดอกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม กระลำดอกจีนวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนงกระลำปลีวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้น วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแต่งผลวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แต่งผลวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้30บบาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนวันนี้ห5บ้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25า้ากรัมวันนี้45บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้เจบาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาว วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้770บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาว วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคาอ่อน วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมคาแก่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้100บาตทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลี่ยงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียว วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพลิกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพลิกหยวกวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพลิกหวานเขียววันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพลิกหวานเหลืองวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพลิกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพลิกเหลืองวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเพลิกไทยอ่อนวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอก วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียว วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกมดอกแคร์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้32บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บ mm. าทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเซดิ้งวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เตาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้ห5บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้45่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะ วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดําวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อน วันนี้25บาทต reveal, 2, iling, ่อ네กิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรทองอําไพเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้25่บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรศีลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้25ิบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80ดบาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80ดบาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกตเ ว no no ันนี้140บาทต่อกิโลกรัมงอไม้ฝรั่งเกต B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมงอไม้ฝรั่งเกต C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวไยเท้าวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้1้0บบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ร4 0ยบาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้550บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้พันหนึบาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้พันสองบาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้ร้อยแปบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้160บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้า วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้160ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผาักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมานะทีนี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ